ยา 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 ยานี่นะ
เสียงมาหน่อย
ทักทายยามมื้อแลงค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
ได้เห็ดมา ฝนตกเบิดมื้อค่ะพี่น้องนอนเว็นตื่นขึ้นมาแกงเห็ดกินแลงค่ะ หลังจากที่เฮาล้างมาแล้วโอ้ยขาวสะอาด
ขาวงามตัว
ขาวจั๊วะงามคักเลยค่ะพี่น้อง ป้าค่ะ แกงเห็ดสดหอมๆกินแลงนำกันเด้อพี่น้อง
เอาไว้
แกงแบบน้ำใสเด้อค่ะสดหอนๆมีแห้งยาวๆเลยพี่น้อง แกงเผ็ดร้อนสูตรเผ็ดร้อนเด้อสูตรนี้ อันนี้สิแกงบ่ได้แกงกินดนล่ะ
โดนแล้วบ่ โดนแล้วบ่ได้แกล้งพี่น้องมึง
ค่ะ แซ่แกงใส่
เฮ็ดหมดแล้วจะได้แกล้ง
<laughs> แกงใส่อีตูไทยค่ะ พี่น้องใส่น้ำปลาร้าแล้วก็น้ำปลาแดกปลาร้าเฮานี่ล่ะแล้วก็ใส่ใบโม่งเนาะ มา เบิ่งแซ่บๆนำกันค่ะมื้อนี้สดร้อนๆพอมีแห้ง อื้อหือตกใจหมด ว่าแต่อึ่งฮ้อง
ได้ยินหมอเนี่ยก็มักเสียงตด
แล้วแลงแล้วง่ายเด้อพี่น้อง
ไปมื้อนี้ก็ถือว่า
ได้สด
กันฝนบ่ไล่นะพี่น้องคือสิได้เต็มตาอยู่
ฮ้อนๆแม่นฝนบ่ไหลได้เต็มตาอีหลี
เนาะ เต็มตาครับ
เพราะว่าบ่มีคนเลยมื้อนี้ในโคก ย่างทั่วโคกคือสิอันนี้ ใส่ปุ๋ยยูเรียใส่น้ำปลาแดก แซ่บๆหอมๆถ้ารอเดือดใส่อีตูค่ะ นัวก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว เด้อพี่น้องหอมหวนๆ แกงเห็ดข้าวแป้งใส่เห็ดข้าวไข่ใส่ เห็ดขอนน้อยๆ อันหลายๆเอาไว้ถ้าแกงใส่หน่อไม้ค่ะแช่ตู้เย็นไว้อยู่
เดี๋ยวมื้ออื่นไปเก็บใหม่
เดี๋ยวมื้ออื่นว่าสิไปเบิ่งใหม่อยู่สิเป็นตาได้อีกบ่
ตะหมานนี่บ่ คืออยู่นะเนาะ
หอมหอม หอมหวนๆเลยพี่น้องหอมทะลุจอไหม เด้อค่ะแซ่บๆนำกัน บรรยากาศมืดครึ้มค่ะ มื้อเว้นนี่ตก
มือคืมมันเป็นมือคืม
มืดครึ้มว่ะ
บ่
เอา <laughs> ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มื้อเว้นนี่ตกลงบักอย่างแฮงเลยตกหมดแฮงเลยตกเต็มที่เลยพี่น้อง ความปรารถนาของคนเก็บเห็ดค่ะฝนตกก็หวังว่าสิได้เก็บเห็ดต่อเนาะ
เป็นชาวนา
แต่สิเป็นเห็ดอีหยังแล้วก็ความหวังของชาวนาค่ะ อัน
ตก
ฝนตกมาเขาก็ซื่นมีแห้งค่ะ หลังจากที่ แห้งแล้งมาโอ้จักพักหนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง
บ่ โอ้เว้ยตกเลย
บ่าวสวิตได้เมนูหยังน้อมื้อนี้
ฮะ
ได้เมนูแนวใด
โอ้หมอคือเก่าแหละ
ไปแกงเห็ดแล้วล่ะเด้
ของมัก
เพิ่นแกงหยวกใส่ผักขะแยงค่ะพี่น้องใส่กะทิ
อู
อุหมอ เห็ดคืออันหยวกว่าบ่แม่นหยวกเด้อ ปีกล้วย ใส่หมูสามสันเนาะค่ะ แซ่บๆอาหารแลงเฮามื้อนี้นี่เมนูบ่าวซื้อเห็ดพี่น้องอ่ะคนเบิ่ง นี่ค่ะ
ปีกล้วยเปื่อย
ปีกล้วยต้องอู้ให้เปื่อยก่อนเนาะค่ะจัง
แม่น
โอ้
ยัง
เพิ่นก็สิใส่ผักขะแยงของเพิ่นล่ะค่ะ
ชิมมันก่อน แซ่บ
แซ่บยัง <laughs> เมนูของเฮามื้อนี้ก็มีสองอย่าง กินข้าวแต่เว้นแน่ค่ะพี่น้องมื้อนี้
งานได้นอน อากาศคือดี
อากาศดี นอนมืดมือ กินแต่เว้นก็สิได้นอนนี่
แม่นคันบ่ออกจากปาก เร็วนะ สิมาเฮือนได้บ่
โอ้ตกยางแห้งเลยค่ะพี่น้องดีที่เฮาฝ่าวมาเฮือนก่อนเนาะ
จิ้มครับพี่น้อง
เห็ดขอนเห็ดไข่ ไอ้ละจุ่มนี่แหละเอาจังซี่ละเอาซิมให้เบิ่งน้อยๆก่อน บ่ได้กินอ่างเด้อมื้อนี้อันโอ้ยอันนี้ซิมอ่าง
แม่น
บ่ได้ล้อมวงดอกค่ะ
แซ่บบ่
แซ่บ เผ็ดฮ้อน อันนี้แล้วแต่ผู้มักนะคะสาวกรรณิกามื้อนี้แกงน้ำใสเนาะ
แม่นแกง
มื้อนี้เฮาก็แกงใส่น้ำยะนางใส่อัน หน่อไม้จังซี่นะคะ
ซึ่งแกงสีเผ็ดร้อนครับพี่น้องหอมใบกะเพรา
ตัวหอนๆไม่แห้ง เห็ดขอนนี่ก็แซ่บด้วยค่ะ เห็ดขอนขาว อ่อนๆเลยพี่น้อง โอ้ย อันนี้แกงนี่ลูกสมาชิกในเฮือนกินมาสุคนเด้อค่ะนี่
แม่นเพิ่นมัก
ลูกสามคน อยู่ในหมดทุกคน เห็ดขอนแซ่บเลยบ่หยาบไหม
มา
อ่ะไปมาเบิ่งของบาคุวิด
บ่ให้กินหลายดอกพี่น้อง
เฮ้ยเฮ็ด สมใบหม่ง จี๊ดเลย
นี่ก็เฮ็ดเพื่อ
เฮ็ดเพื่อ
มิวสิกหน่อยนะ
เออมิวสิกเขาก็กินได้
บ่เผ็ดครับสิออกมันๆแน่
เพื่อเฮาก็ ห่อไปปลาไปดงน้ำเนาะค่ะยามเช้า
แม่น
อุ่นไป กินข้าวเช้า แซ่บพี่น้อง
สิได้กินข้าวบ่เนาะอิ่มแล้ววะ
สองคำ มาค่ะ โอ้ยสำหรับคลิปนี้ จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ แล้วขออนุญาตเคี่ยวก่อน เว้ายาก
เนี่ย ขออนุญาตเคี่ยวขอด้วย
ให้มันหมด
ขออนุญาตกินต่อเอา
ให้มันหมด
เมิดอีหลี นี่
โอ้ไม่แห้งพอ โอ้ ถ่ายกับถ่ายโพสต์จอ
เอา <laughs> เอา
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกๆคอมเมนต์ค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เป็นคลิปทำกับข้าวครับพี่น้องมื้อนี้ บ่มีหยังหลายครับ
เห็ดกินเห็ดอยากล่ะ
แม่น เฮ็ดกิน บ่มีโอกาสได้เฮ็ดให้พี่น้องเมือง โดนแห้งล่ะ
แม่นมากกะยาก
มื้อนี้ก็มีโอกาส
จะว่าสิซับลำมันก็จะว่าสิเฮ็ดหยังหลายอย่างหลายแนว
แม่นเทิงปลูกมันเมื่อวานก็ฝนใหญ่พอดีเลยครับฝนใหญ่ลงมา
พอดีพอดี
<laughs> ไปครับลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ